มายากลชุดน็อตพลังจิตจากเกษมเมจิกครับ เรามาดูกันครับ ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ร้านเลยนะ
YKJ.
YKJ เวียงจันทร์นะครับ ใครแวะผ่านมาแวะมาชิมกันได้ไก่สุดยอด และนี่คืออ่ะตรวจสอบดูลองจับดูครับ เป็นน็อตธรรมดาป่ะครับ ลองดูเลยครับตรงพุทธมีใส่ ธรรมดาหรือเปล่าเอาน็อตใส่เลยครับ ใส่แล้วหมุนเข้าไปเลยครับ ใส่เลยหมุนเลย หมุนแน่นๆเลยครับ หมุนเลยครับนี่ครับ ลองทดสอบกับเจ้าหน้าที่เห็นไหมนี่ครับ โอเคมันแน่นนะ แน่นแล้วนะ โอเค นี่ครับ แน่นเอียดเลย เห็นไหมครับ คราวนี้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายนิดนึงอ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็ยังแน่น ดึงออกไหมดึงออก ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกอย่างแน่นอนดูนะ ดูได้ เราใจเสก โอ้เพียงปิ้งแค่นี้น็อตก็สามารถที่จะคลายตัวได้ ดูนะครับ เราจะใช้พลังจิตดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะหลุดออกมาเองเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม
อู้
เห็นไหม
ว้า
เห็นไหมคลายออกมาได้
พอ
หลุดออกมาเลยครับเห็นไหม ลองตรวจสอบดู ลองดูได้ลองทำดูได้
ลองเฮ็ดดู
ลองใส่เข้าไปใหม่อีกทีก็ได้ครับลองใส่ ไปดูได้เลย
ลองเฮ็ดเลยมันขึ้น
ลองเสกเลย yeah โอเคประมาณนี้ อันนี้ you come on come here you do เห็นไหมครับ เห็นแล้วนะดูคราวนี้ดูนะเราจะใช้ไม้เท้าเสกโอ้เพียง มันจะคลายตัวออกมาได้เห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นแล้วนะครับดูนะครับ เสกคาถา
ว้าว
ลองได้เลย มันจะหลุดออกมาเองอัตโนมัติ เห็นไหมครับและเนี่ยครับคือน็อตพลังจิตจากเกษมเมจิกครับผมเล่นได้คุณก็เล่นได้สาวน้อยพวกนี้ก็เล่นได้บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายมายากลชุด น็อตพลังจิตจากเกษมเมจิกครับตอนนี้เราอยู่ที่ เวียงจันทน์นะครับสปป.ลาวและเรามาเล่นมายากลให้ดูอันนี้เป็นน็อตเห็นไหมครับตัวผู้และตัวเมียนะครับ เราจะใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปเลยครับ นะครับใส่ให้เห็นเลย หมุนเข้าไปเลยครับ นะครับ เข้าไปได้แล้ว ครับ ดึงไม่ออกนะครับ ดึงไม่ออกนะครับ คราวนี้เราใช้ไม้เท้าเสก ปิ๊ง แค่นี้ครับ น็อตตัวนี้ก็สามารถที่จะคลายตัวได้นะครับ มันจะคลายตัวโดยอัตโนมัติและหลุดออกมา เห็นไหมครับ หลุดออกมา และนี่ครับคือมายากลน็อตพลังจิต ดูใหม่อีกครั้งครับ ใส่เข้าไป ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เพลงรู้จักจากนะครับ เห็นแล้วนะครับ ใช้ไม้เท้าเสก ปิ๊ง แค่เนี้ยครับ ดูนะครับ เสกใช้พลังจิตครับ น็อตตัวนี้ก็สามารถที่จะคลายตัวได้นะครับ ไหลออกมาครับ นะครับ ไหลออกมาได้นะครับ หลุดออกมาแล้ว และนี่ครับคือมายากลน็อตพลังจิตจากเกษมเมจิกครับ ผมเล่นได้ คุณก็เล่นได้ บ๊ายบาย